สวัสดีค่ะ มากินเนียรหมูกระทะกัน น้ำจิ้มของทางร้านมีสองสูตรนะ จะเป็นเผ็ดเผ็ดหวานหวานๆทั้งสองอันเลย แต่จะเผ็ดน้อยกับเผ็ดมาก พวกช้อนส้อมตะเกียบอะไรพวกนี้ทางร้านเขาจัดให้มาเป็นเซตเลยนะคะ แลดูสะอาดอยู่ทุกช่วงโควิดด้วยอะนะ เราไปนั่งปุ๊บเขาก็จะเอาอุปกรณ์มาลงหม้อเตาแล้วก็เอาน้ำแข็งมา พวกช้อนจานมาทุกอย่างนะคะ แล้วก็ให้เราสั่งติ๊กเป็นเมนูเมนูว่าเราอยากจะได้อะไร อันนี้เราสั่งเป็นเซตหมูคึกคักนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นผักกาดมา แล้วก็เพิ่ม ข้าวผัดกระเทียมกับบะหมี่หยกมานะคะ เวลากินหมูกระทะก็จะเอามันๆมาทาให้ทั่วหมูกระทะนะคะ กระทะจะได้ไม่ค่อยติด แต่ก็ไม่เคยช่วยได้สักเท่าไหร่เลย หิวมาก ขอกินบะหมี่หยกคนบะหมี่หยกกินก่อนนะ ท่าทางน้องจะกินอร่อยนะคะ ท่าทางจะหิวแหละถึงได้กินอร่อยขนาดนี้ รู้สึกว่ามันจืดไปนิดนึง ขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อยละกัน จะได้มีรสชาติค่ะ ข้าวผัดกระเทียมที่เราสั่งมารู้สึกว่าเป็นข้าวผัดกระเทียมที่จะแปลกๆนิดนึง
พอจิ้มน้ำจิ้มแล้วอร่อยขึ้นเลย
เพราะว่าเขาจะเหมือนจะผัดกระเทียมเนยทีนึงแล้วก็มีกระเทียมโรยด้วยอะค่ะ แต่รสชาติก็โอเคนะคะ หอมเนยหอมกระเทียมดีค่ะ
และแล้วหมูของเราก็ใกล้สุกแล้ว ไฮไลท์ของงาน หมูของเขารู้สึกว่าเขาหั่นหมูได้ชิ้นบางดีนะคะ แล้วก็หมักงา หมักมาดีอยู่นะ คือนิ่มอ่ะ
ในชุดที่เราสั่งไปก็จะมีพวกหมู
กินอร่อยเลยแหละ พวกหมูเขาอะค่ะ
สามชั้น ตับ ปลาหมึก อะไรประมาณนี้นะคะ ก็กินสองคนก็อิ่มกำลังพอดีอะค่ะ อันนี้ของโปรดหนู สามชั้นแสน